สวัสดีครับ อี พี นี้เราจะมาคุยกันในเรื่อง สิบแปด วิธีที่จะปฏิเสธคนอื่นโดยที่เราไม่ต้องพูดคำว่าไม่แบบห้วนๆอย่างเดียวนะครับ ในโลกที่เราจะต้องอยู่ในสังคมและก็ติดต่อสื่อสารกับคนอื่นอยู่ แทบจะตลอดเวลาในทุกวันนี้นะครับ บางครั้งเรามักจะรู้สึกกดดันที่จะต้องตอบรับว่าใช่หรือว่าได้กับทุกคำขอที่คนอื่นขอเรานะครับ บางครั้งคำขอพวกนั้นก็แลกมาด้วยเวลาพลังงานและก็ความสุขส่วนตัวของเราและความสุขของคนที่เราใส่ใจเป็นพิเศษอย่างเช่นเราต้องใช้เวลาของครอบครัวของเรา การเรียนรู้ที่จะปฏิเสธในขณะที่ยังคงรักษาความสัมพันธ์ในเชิงบวกแล้วก็รักษาความเป็นส่วนตัวของตัวเราเองไว้ได้นั้น ถือว่าเป็นทักษะของชีวิตที่จำเป็นจะต้องเรียนรู้นะครับ ใน อี พี นี้จะบอก สิบแปด วิธีการปฏิเสธที่สร้างสรรค์รอบคอบแล้วก็ให้ความรู้สึกนุ่มนวลที่จะช่วยให้คุณสื่อสารอย่างมั่นใจและยังคงรู้สึกว่าคุณเห็นอกเห็นใจคนอื่นไม่ว่าจะเป็นในงานหรือว่าในการโต้ตอบส่วนตัวนะครับ ประโยคเหล่านี้จะช่วยให้คุณประหยัดเวลาได้ในขณะที่ยังคงดูมีเยื่อใยยังคงเกรงใจคนอื่นและยังคงดูไม่ใช่คนที่ใจร้ายใจดำนะครับ ลองนำไปปรับใช้ให้เข้ากับบุคลิกแล้วก็โทนเสียงของคุณเองมันจะมีประโยชน์มาก การที่คุณเชี่ยวชาญศิลปะในการปฏิเสธจะทำให้คุณมีความสงบมีสมาธิมีเวลาส่วนตัวแล้วก็มีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นนะครับหากคุณผู้ฟังฟังคลิปนี้แล้วรู้สึกชอบและอยากจะได้เนื้อหาหรือว่าสคริปต์ของ อี พี นี้ในรูปแบบของบทความเพื่อที่จะนำไปอ่านก็สามารถที่จะขอไฟล์ PDF ไปอ่านได้ฟรีนะครับโดยอ่านวิธีการได้จากคำอธิบายคลิปที่เขียนเอาไว้ด้านล่างนี้เลยนะครับ สิบแปด วิธีปฏิเสธโดยไม่ต้องพูดว่าไม่แบบห้วนๆนะครับ วิธีที่หนึ่งให้พูดว่าตอนนี้ฉันยังทำไม่ได้ถึงขั้นนั้นนี่เป็นวิธีการปฏิเสธที่สง่างามรูปแบบหนึ่งนะครับ มันจะสะท้อนถึงข้อจำกัดของความสามารถหรือว่าทรัพยากรในปัจจุบันของคุณโดยไม่ต้องปิดประตูสนิทอย่างสิ้นเชิงนะครับ วิธีนี้แสดงถึงการยอมรับความสำคัญของสิ่งที่คนอื่นขอคุณแต่ว่าคุณทำไม่ได้เพราะว่าความพร้อมของคุณเอง ทำให้คนที่ขอนั้นจะรู้สึกเข้าใจและไม่รู้สึกว่าตัวเขาเองนั้นถูกคุณมองว่าไม่สำคัญ การใช้ประโยคนี้แสดงถึงความรับผิดชอบแล้วก็รับรองว่าการปฏิเสธของคุณจะไม่ดูไร้เยื่อใยหรือว่าทำร้ายจิตใจกันมากเกินไป ประโยคที่ว่าตอนนี้ฉันยังทำไม่ได้ถึงขั้นนั้นยังทำให้รู้สึกยังมีความเคารพซึ่งกันและกันอยู่เพราะว่ามันไปเน้นที่ช่วงเวลาที่เหมาะสมแทนที่จะเป็นตัวงานหรือว่าตัวเรื่องที่ถูกขอให้ช่วยนะครับ โดยยังคงเปิดพื้นที่เอาไว้สำหรับความเป็นไปได้ในอนาคตเมื่อสถานการณ์ของคุณเปลี่ยนไป ประโยคนี้เป็นวิธีที่สุภาพและก็ดูไม่เป็นการเผชิญหน้ากันแต่ว่ายังคงให้ความสำคัญกับขอบเขตและการตัดสินใจของคุณอยู่นะครับ ประโยคปฏิเสธแบบที่สองก็คือฉันมีลำดับงานที่วางแผนไว้แล้วว่าต้องทำก่อนหลังในตอนนี้หรือว่าในช่วงนี้ ประโยคนี้เป็นการเตือนคนอื่นอย่างมีมารยาทว่าตอนนี้คุณกำลังมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่สำคัญที่สุดสำหรับคุณ ประโยคนี้แสดงให้เห็นว่าคุณเป็นคนที่มีระเบียบและคุณใส่ใจกับปริมาณงานหรือว่าเป้าหมายในปัจจุบันของคุณ แทนที่จะตอบปฏิเสธไปตรงๆห้วนๆประโยคนี้แสดงให้เห็นว่าคุณต้องให้ความสนใจไปที่สิ่งอื่นที่คุณมีอยู่แล้วคุณกำลังสื่อถึงความสำคัญของการจัดลำดับความสำคัญให้ตรงกันซึ่งมันแสดงถึงความรอบคอบการที่คุณเน้นย้ำในเรื่องนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจทางเลือกของคุณได้โดยไม่รู้สึกผิดและคุณยังคงรักษาความซื่อสัตย์และความโปร่งใสในการตอบสนองต่อคำขอของคุณนะครับ การที่คุณเน้นย้ำในเรื่องนี้จะช่วยให้คุณเข้าใจทางเลือกของคุณได้โดยที่คุณไม่รู้สึกผิดและยังคงรักษาความซื่อสัตย์และความโปร่งใสในการตอบสนองต่อคำขอที่คนอื่นมีให้คุณนะครับ คำปฏิเสธอย่างนุ่มนวลข้อที่สามก็คือขอบคุณที่นึกถึงฉันแต่เรื่องนี้ฉันขอผ่านก่อนดีกว่าประมาณนี้นะครับความรู้สึกขอบคุณนั้นมีพลังและการเริ่มต้นด้วยคำว่าขอบคุณจะสร้างบรรยากาศเชิงบวกแม้ว่าคุณจะปฏิเสธก็ตาม การแสดงออกว่าคุณรู้สึกดีที่มีคนนึกถึงคุณในเรื่องที่สำคัญแต่คุณก็ยังแสดงความมั่นใจด้วยการแสดงออกให้ชัดเจนว่าคุณจะไม่รับข้อเสนอนี้เป็นการแสดงความขอบคุณโดยตรงแต่ว่าสุภาพโดยไม่รู้สึกว่าต้องยอมทำสิ่งนั้น คำพูดที่ว่าฉันขอผ่านก่อนดีกว่าเป็นวิธีที่ง่ายๆและมีประสิทธิภาพในการแสดงว่าคุณเลือกที่จะไม่ทำโดยไม่ต้องให้คำอธิบายหรือว่าเหตุผลใดๆเพิ่มเติมนะครับ การปฏิเสธคนอื่นโดยไม่ต้องพูดคำว่าไม่ข้อที่สี่ก็คือ ฉันรู้สึกเป็นเกียรติแต่เรื่องนี้มันเกินความสามารถของฉัน เมื่อคุณต้องการแสดงให้คนที่ขอรู้ว่าคำขอนั้นมีความหมายมากเพียงใดสำหรับคุณแต่คุณก็ยังคงต้องการจะปฏิเสธวลีนี้ก็ใช้ได้ผลเช่นกันนะครับ มันเป็นวิธีปฏิเสธที่สุภาพแต่นุ่มนวลในขณะเดียวกันก็ยังแสดงให้เห็นว่าข้อเสนอนั้นมีค่าในสายตาของคุณคุณรับรู้ถึงโอกาสแต่คุณขอถอยออกไปอย่างสุภาพเพื่อให้แน่ใจว่าจะไม่มีความรู้สึกที่ไม่ดีเกิดขึ้น คำพูดนี้มีความสมดุลระหว่างการชื่นชมคนที่ขอและการรู้ในข้อจำกัดของตัวเอง ช่วยให้คุณพาตัวเองออกจากสถานการณ์นี้ไปได้อย่างสง่างามในขณะที่ยังคงรักษาน้ำเสียงที่สุภาพและรักษาน้ำใจของคนที่เป็นฝ่ายขอเอาไว้ได้นะครับ วิธีปฏิเสธคนอื่นโดยที่ไม่ต้องพูดว่าไม่ออกไปแบบห้วนๆตรงๆข้อที่ห้าก็คือ ฉันก็อยากจะทำได้นะแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้จริงๆ ประโยคนี้สื่อถึงความต้องการที่จะทำสื่อถึงความเข้าใจและเสียใจช่วยให้อีกฝ่ายรู้สึกเห็นใจคุณในขณะที่ยังคงรักษาขอบเขตของคุณเอาไว้ การแสดงความปรารถนาที่จะมีส่วนร่วมกับเรื่องที่ถูกร้องขอ แสดงให้เห็นว่าคุณได้พิจารณาและก็รู้ถึงความสำคัญของมันจริงๆแต่ว่าในเวลาเดียวกันคุณก็ยังแสดงให้เห็นด้วยว่า สถานการณ์นั้นไม่เอื้ออำนวยให้คุณทำได้มันเป็นวิธีปฏิเสธอย่างมีความเห็นใจแต่ยืนยันหนักแน่นที่จะไม่ทำมันทำให้การปฏิเสธฟังดูนุ่มนวลและอ่อนโยนลงในขณะที่ยังคงพูดคุยกันได้อย่างจริงใจและมุ่งเน้นไปที่สิ่งที่เป็นไปได้ปกป้องทั้งเวลาและความสัมพันธ์ของคุณเอาไว้ได้นะครับ ประโยคปฏิเสธคนอื่นโดยไม่ต้องพูดคำว่าไม่แบบห้วนๆข้อที่หกก็คือ ตอนนี้ฉันอยู่นอกเหนือสถานะที่จะทำแบบนั้นได้แล้วการใช้สำนวนนี้เน้นย้ำถึงสถานการณ์ปัจจุบันของคุณโดยที่ไม่เปิดเผยรายละเอียดมากจนเกินไปมันเป็นการสื่อออกไปอย่างแนบเนียนว่าทรัพยากรของคุณในตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเวลาพลังงานอำนาจหน้าที่หรือว่าความพร้อมทางจิตใจถูกใช้ไปจนหมดไปแล้วหรือว่าคุณได้สูญเสียบางอย่างไปแล้วโดยไม่ต้องอธิบายยาวๆคุณสามารถที่จะควบคุมสถานการณ์ของคุณได้โดยไม่ต้องเปิดเผยข้อจำกัดของคุณนี่เป็นวิธีการปฏิเสธอย่างมีน้ำใจโดยไม่ฟังดูเหมือนเป็นการตั้งรับหรือว่าปฏิเสธตรงๆเปิดโอกาสให้คนอื่นเข้าใจว่านี่เป็นสถานะที่จำเป็นชั่วคราวของคุณนะครับ วิธีการปฏิเสธคนอื่นข้อที่เจ็ดก็คือ ฉันขอบคุณสำหรับข้อเสนอแต่ฉันไม่ขอรับ เป็นการตอบกลับไปอย่างตรงไปตรงมาและสุภาพซึ่งมันผสมผสานความรู้สึกซาบซึ้งขอบคุณเข้ากับการปฏิเสธอย่างชัดเจนและเคารพ คุณเริ่มต้นประโยคด้วยการยอมรับคุณค่าของโอกาสที่คนอื่นยื่นให้จากนั้นก็แสดงออกอย่างมั่นใจว่าคุณไม่สามารถที่จะรับได้นี่เป็นวิธีการปฏิเสธอย่างมีชั้นเชิงโดยไม่ทำให้เกิดความคลุมเครือ ในขณะที่ยังคงบรรยากาศความเป็นบวกเอาไว้ การแสดงความขอบคุณในตอนต้นช่วยลดผลกระทบของการปฏิเสธทำให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคำขอของพวกเขาได้รับการพิจารณาจากคุณแล้วแต่ตอนนี้คุณแค่ยังทำไม่ได้เท่านั้นเอง วิธีปฏิเสธคนอื่นอย่างนุ่มนวลแบบที่แปดก็คือ วิธีอื่นน่าจะเหมาะกับฉันมากกว่าวิธีปฏิเสธแบบนี้เป็นวิธีที่กระชับแล้วก็ตรงประเด็นเพื่อแสดงว่าคำขอนั้นไม่ตรงกับความต้องการหรือไม่ตรงกับสถานการณ์ของคุณในตอนนี้มันเป็นวิธีที่หนักแน่นแต่ว่าสุภาพแสดงให้เห็นว่าคุณได้ประเมินสถานการณ์แล้วและมีจุดที่ไม่ดีหรือว่าไม่พร้อมไม่ว่าจะเป็นกับตัวคุณเองหรือว่ากับคนที่เป็นฝ่ายร้องขอนะครับ ตอนนี้ฉันกำลังสนใจเรื่องอื่นอยู่ คำกล่าวนี้เป็นการบอกอย่างสุภาพว่าความสนใจและพลังงานของคุณได้ถูกทุ่มเทไปที่อื่นแล้วในตอนนี้เป็นวิธีการปฏิเสธอย่างมีมารยาทซึ่งแสดงให้เห็นว่าคุณได้พิจารณาคำขอดีแล้วแต่ยังคงตัดสินใจที่จะให้ความสำคัญกับสิ่งอื่นก่อน ด้วยการกำหนดกรอบในเรื่องของความสนใจปัจจุบันของคุณคุณได้แสดงให้คนที่ขออะไรคุณได้เห็นชัดเจนว่าสิ่งนี้ไม่ใช่เป็นเรื่องส่วนตัวแต่เป็นเพียงเรื่องของลำดับความสำคัญของคุณ การตอบสนองแบบนี้จะสร้างความเข้าใจในขณะที่ยังคงรักษาขอบเขตของคุณเอาไว้แสดงให้เห็นว่าคุณใช้เวลาอย่างมีจุดมุ่งหมายและคุณเป็นคนโฟกัสกับสิ่งที่คุณทำนะครับ วิธีปฏิเสธคนอื่นโดยไม่ต้องพูดคำว่าไม่แบบตรงๆห้วนๆแบบที่สิบ ฉันกลัวว่าเรื่องนี้ฉันจะช่วยคุณไม่ได้การใช้คำว่าฉันกลัวจะทำให้การปฏิเสธดูนุ่มนวลลงทำให้ฟังดูไม่ห้วนจนเกินไปและยังคงฟังดูมีความเห็นอกเห็นใจมากขึ้นนอกจากนี้ยังสื่อถึงความรู้สึกเสียใจแม้ว่าคุณจะไม่สามารถตอบตกลงได้ก็ตาม ประโยคนี้จะสื่อถึงว่าคุณได้คิดเกี่ยวกับคำขอของคนที่ขอแล้วนะครับ แต่สุดท้ายจำเป็นต้องปฏิเสธ ซึ่งจะช่วยให้อีกฝ่ายรู้สึกว่าคุณเข้าใจ มันเป็นวิธีปฏิเสธที่อ่อนน้อมและสุภาพ และยังเปิดโอกาสให้มีการทำอะไรร่วมกันเรื่องอื่นอีกในอนาคต ในขณะที่ยังคงแสดงให้เห็นชัดเจนว่าเฉพาะสถานการณ์นี้มันเป็นไปไม่ได้สำหรับคุณที่จะทำอะไรให้กับพวกเขานะครับ ประโยคที่ สิบเอ็ด ที่จะใช้ปฏิเสธคนอื่นอย่างนุ่มนวลโดยไม่ต้องพูดคำว่าไม่แบบตรงๆห้วนๆก็คือ ตอนนี้ฉันมีงานมากเกินไป นี่เป็นวิธีปฏิเสธทั่วไปที่ตรงไปตรงมาที่สุดอย่างหนึ่ง แต่ว่ายังสามารถเข้าใจได้ มันเป็นการยอมรับว่าพลังงานหรือว่าเวลาของคุณนั้นถูกใช้ไปกับภาระผูกพันอื่นๆอยู่แล้ว โดยไม่ต้องบอกหรือว่าลงรายละเอียด มันเป็นวิธีการที่ตรงไปตรงมาและจริงใจ ที่สื่อถึงว่า คุณไม่มีความสามารถที่จะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆได้อีกแล้ว ประโยคนี้มีประสิทธิภาพมากเพราะว่ามันจะเข้าใจง่าย และผู้คนที่จะมาใช้อะไรคุณมักจะรู้สึกว่าคุณรู้สึกกดดันที่ต้องทำงานจำนวนมาก มันเป็นวิธีปฏิเสธที่ชัดเจนแต่สุภาพและง่ายที่สุดแบบหนึ่งนะครับ วิธีที่ สิบสอง ในการปฏิเสธคนอื่นอย่างนุ่มนวลนะครับ ก็คือ ฉันไม่ใช่คนที่เหมาะที่สุดสำหรับเรื่องนั้น ประโยคนี้สื่อเป็นนัยว่าอาจจะดีกว่าถ้าหาคนที่เหมาะสมกว่าสำหรับงานนั้นมาทำแทนที่จะให้คุณทำ มันเป็นวิธีปฏิเสธที่สุภาพ ในขณะที่แนะนำพวกเขาไปสู่วิธีแก้ปัญหาที่ดีกว่าอีกด้วย การวางตำแหน่งตัวเองให้ต่ำลงในการปฏิเสธของคุณนั้น เป็นขั้นตอนที่จะช่วยให้พวกเขาไปหาคนที่มีคุณสมบัติที่ดีกว่า มันเป็นวิธีที่รอบคอบและแสดงถึงความเคารพอีกฝ่ายหนึ่ง ในการเลือกที่จะไม่ทำ โดยไม่ทำให้อีกฝ่ายรู้สึกปฏิเสธตรงๆเกินไปนัก ทำให้เกิดความรู้สึกร่วมมือกันมากกว่าที่จะปิดประตูลงเฉยๆอย่างไร้เยื่อใยนะครับ ประโยคที่ใช้ในการปฏิเสธคนอื่นโดยไม่ต้องพูดว่าไม่แบบตรงๆห้วนๆประโยคที่ สิบสาม ก็คือ ฉันหยุดหรือว่าพักจากเรื่องนั้นแล้ว ฉันไม่ได้ทำมันอีกแล้ว ประโยคนี้สื่อถึงการที่คุณถอยห่างออกมาจากกิจกรรมหรือว่าความรับผิดชอบบางอย่าง ทำให้ชัดเจนว่าคุณไม่ได้ปฏิเสธแค่คำขอคำขอนี้เท่านั้น แต่ว่ายังรวมถึงคำขออื่นๆที่คล้ายกันในอนาคตอีกด้วย ประโยคนี้จะบอกจุดยืนของคุณแบบไม่รุนแรง อธิบายการตัดสินใจของคุณอย่างใจเย็นแล้วก็ชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการรักษาพลังงานของคุณ หรือการที่คุณปรับเป้าหมายใหม่ ประโยคนี้บอกถึงการปฏิเสธด้วยความเห็นอกเห็นใจ ในขณะที่ยังคงบ่งบอกพวกเขาว่า นี่เป็นส่วนหนึ่งของความตั้งใจที่จริงจังของคุณที่จะไม่ทำเรื่องพวกนี้ให้กับพวกเขานะครับ ประโยคที่ สิบสี่ ที่จะใช้ปฏิเสธคนอื่นอย่างนุ่มนวลโดยไม่ต้องพูดคำว่าไม่แบบตรงๆนะครับ ก็คือ ฉันไม่สบายใจที่จะเข้าไปเกี่ยวข้องกับเรื่องนั้น เมื่อสิ่งใดสิ่งหนึ่งไม่สอดคล้องกับนิสัย ค่านิยมหรือว่าระดับความสบายใจของคุณ นี่เป็นวิธีการปฏิเสธที่ซื่อสัตย์และสุภาพ วิธีนี้บอกถึงขอบเขตของคุณอย่างชัดเจน โดยไม่ต้องอธิบายยาวๆ การแสดงความไม่สบายใจ แสดงว่าคุณกำลังแบ่งปันมุมมองส่วนตัวของคุณ ในลักษณะที่คนอื่นสามารถที่จะเข้าใจและให้ความเคารพได้ มันเป็นวิธีง่ายๆ และมั่นใจที่จะยืนหยัดเพื่อตัวเอง ในขณะที่ยังคงแสดงความมีน้ำใจเอาไว้นะครับ ประโยคนี้มีประสิทธิภาพ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในสถานการณ์ที่งานหรือว่าคำขอใดๆก็ตาม ล้ำเส้นขอบเขตส่วนตัวหรือว่าจริยธรรมของคุณนะครับ ประโยคที่ สิบห้า ที่จะใช้ในการปฏิเสธคนอื่นอย่างฟังดูนุ่มนวลโดยไม่ต้องใช้คำว่าไม่แบบตรงๆห้วนๆก็คือ ฉันเปลี่ยนไปทำอย่างอื่นแล้ว ประโยคนี้บ่งบอกว่าเวลาและพลังงานของคุณถูกใช้หมดไปแล้วในเรื่องอื่น เป็นวิธีการแสดงการปฏิเสธโดยยังคงให้ความเคารพว่าคุณได้ทำตามคำมั่นสัญญาอื่นๆเอาไว้แล้ว และไม่พร้อมสำหรับภาระใหม่ๆที่จะเข้ามา มันเป็นการกำหนดขอบเขตที่ชัดเจน โดยไม่สื่อเป็นนัยว่าคำขอนั้นไม่สำคัญ แค่ให้ภาระผูกพันปัจจุบันของคุณมีความสำคัญเหนือกว่าสิ่งอื่น คำพูดนี้สะท้อนถึงความรับผิดชอบและมีวินัยในตัวคุณนะครับ แสดงให้เห็นว่าคุณให้ความสำคัญกับความตั้งใจของคุณอย่างจริงจัง ในขณะเดียวกันก็แสดงการปฏิเสธอย่างชัดเจน แล้วก็เป็นมืออาชีพนะครับ ประโยคที่ สิบหก ที่จะใช้ปฏิเสธคำขอของคนอื่นแบบไม่ต้องพูดคำว่าไม่แบบห้วนๆตรงๆก็คือ นั่นอยู่นอกเหนืออำนาจหน้าที่ของฉัน นี่เป็นวิธีการแสดงความเป็นมืออาชีพและทันสมัยในการบอกว่าคุณไม่สามารถที่จะรับคำมั่นสัญญาได้ อำนาจหน้าที่หมายถึงการบอกระดับความสามารถของคุณ ไม่ว่าจะเป็นขอบเขตอำนาจ ตำแหน่ง การบังคับบัญชา สิ่งที่ได้รับมอบหมาย ความรับผิดชอบที่คุณต้องจัดการ หรือว่าทรัพยากรที่คุณจะนำมาใช้ได้ และการใช้สำนวนนี้บ่งบอกว่าคุณทำงานหนักจนถึงขีดจำกัดแล้ว มันเป็นประโยคที่ตรงไปตรงมาและสามารถเข้าใจได้ โดยเฉพาะในเรื่องของงานหรือว่าความรับผิดชอบส่วนตัว การใช้ประโยคนี้แสดงว่าคุณกำลังสื่อสารว่าคำขอของคนคนนั้นเกินกว่าที่คุณจะรับมือได้ในตอนนี้ เป็นการพูดสั้นๆ แต่ยังคงให้เกียรติกันนะครับ วิธีปฏิเสธคนอื่นโดยไม่ต้องพูดคำว่าไม่แบบตรงๆ วิธีที่ สิบเจ็ด ก็คือ สิ่งนี้ไม่เหมาะกับฉันเลย เป็นการปฏิเสธที่สุภาพและชัดเจน โดยเน้นว่าคำขอนั้นไม่ตรงกับทักษะ ความสนใจหรือว่าความพร้อมของคุณ ไม่ใช่การสะท้อนถึงผู้ขอหรือว่าคุณค่าของคำขอ แต่เป็นการรับรู้ว่าคำขอนั้นไม่เหมาะกับสถานการณ์ของคุณ การบอกว่าไม่เหมาะกับคุณเลย หมายความว่าคุณไม่ต้องแบกรับภาระทางอารมณ์จากการปฏิเสธนั้น มันเป็นวิธีที่เป็นกลางแล้วก็รอบคอบ เพื่อที่จะประหยัดเวลาและพลังงานของคุณ โดยยังคงแสดงความเคารพต่อผู้ขอ และปฏิเสธแบบตรงไปตรงมาอย่างเป็นมืออาชีพนะครับ วิธีการปฏิเสธคนอื่นแบบที่ สิบแปด ก็คือ เรื่องนี้ฉันเลือกที่จะปฏิเสธ เป็นการปฏิเสธที่ตรงไปตรงมาและมั่นใจในตัวเอง โดยเน้นที่การเลือกส่วนตัว มันเป็นการสื่อว่าคุณได้ตัดสินใจอย่างแน่นอน มันจะช่วยกำจัดความคลุมเครือใดๆ ประโยคนี้แสดงให้เห็นว่าคุณมั่นใจในคำปฏิเสธของคุณ คุณยืนหยัดในการตัดสินใจของคุณ โดยไม่ต้องหาเหตุผลหรือคำอธิบายมาอธิบายเพิ่มเติม มันเป็นวิธีที่สร้างพลังในการปฏิเสธ โดยเน้นที่ความเป็นอิสระและการกำหนดชะตากรรมของตัวเอง ในขณะเดียวกันก็ยังคงสุภาพและให้เกียรติในการสื่อสารของคุณนะครับ นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดนะครับ ถ้าอยากจะอ่านสคริปต์หรือว่าเนื้อหาของ อี พี นี้ในรูปแบบของบทความก็จะมีเป็นไฟล์ พี ดี เอฟ ให้แจ้งขอไปอ่านได้ฟรีนะครับ หรือว่าถ้าอยากที่จะอ่านบทความของทุกคลิปในช่องนี้ก็สามารถทำได้ด้วยการสมัครเป็นสมาชิกของช่อง เพื่อที่จะอ่านสคริปต์หรือว่าบทความของทุก อี พี ของช่องนี้เลยนะครับ โดยดูวิธีการได้จากคำอธิบายคลิปด้านล่างเลยนะครับ และถ้าคลิปนี้มีประโยชน์และคุณชอบ ก็สามารถที่จะให้กำลังใจช่อง Unlimited Mindset จิตไม่จำกัดได้ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ของทางช่อง และร่วมคอมเมนต์ใต้คลิปกันได้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ